ความรู้ตั้งอยู่ในใจบัณฑิตบ้านเมืองประชาชนก็ราบรื่น สารธรรมมงคลหลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานี พระปิดตาหลวงปู่ไข่อินทสโร วัดบพิตรพิมุขวรวิหาร วัดเชิงเลน เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร อดีตพระเกจิชื่อดังได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีพระปิดตาคือพระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก ซึ่งมีค่านิยมสูงเริ่มสร้างตั้งแต่ปี ศ. 0.2460 แต่ละครั้งมีจำนวนไม่มากโดยยึดหลักหมดแล้วทำใหม่ เช่นเดียวกับวัตถุมงคลอื่นๆ จึงออกสู่สายตาน้อยมากพระปิดตาหลวงปู่ไข่ใช้เนื้อหามวลสารจากผงอิทธิเจตามสูตรเฉพาะ พุทธลักษณะองค์พระประทับนั่ง ขัดสมาธิราบพิมพ์ด้านหลังเป็นหลังอูมแบบหลังเบี้ย หรือหลังประทุน นับเป็นพระปิดตาที่ได้รับความนิยม หลวงพ่อเคลือบสังวรธรรมโม วัดหนองกระดี่ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี เมื่อเดือนสิงหาคม 2539 สโมสรไลออนอุทัยธานี โดยนายสำราญรัตนโชติธาดา จัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อนำรายได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาส เป็นเหรียญเนื้อนวะและเนื้อทองแดงลักษณะเป็นเหรียญกลมมรีไม่มีหูห่วงด้านหน้ามีขอบตรงกลางมีรูปนูนครึ่งองค์หันหน้าตรงห่มจีวรสีเหลืองด้านบนรูปเหมือนมีอักษรไทยเขียนคำว่าหลวงพ่อเคลือบ ส่วนพื้นเหรียญลงยา ด้านหลังมีขอบไม่ลงยาพื้นกลางเหรียญเป็นยันสีที่มุมของยันมีอักขระของกลางยันกำกับด้วยนะเศรษฐียอดยันมีอุณาโลมเหนือขอบล่างมีอักษรไทย อุทัยธานี มีโค้ดตัว L L อยู่ด้านขวาของนะเศรษฐี ปัจจุบันเป็นเหรียญยอดนิยมย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2516 พระอาจารย์สว่างจันทโชโตเจ้าอาวาสวัดสะพานคำจังหวัดสกลนครขออนุญาตหลวงปู่สนคมิโย อดีตเจ้าอาวาสวัดอรัญญานาโพตำบลโพนสว่างอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมสร้างเหรียญหลวงปู่สนรุ่นหนึ่งเนื้อทองแดงผิวไฟลักษณะเป็นเหรียญกลมรูปไข่มีหูห่วง ด้านหน้าเหรียญขอบเหรียญมีเส้นสันนูนสองชั้นตรงกลางเหรียญมีรูปเหมือนครึ่งองค์หน้าตรง ใกล้ขอบเหรียญจากซ้ายไปขวาลักตัวหนังสือนูนคำว่า อาจารย์สนเขมปัญโยวัดอรัญญานาโพ ด้านหลังขอบเหรียญมีเส้นสันนูนหนา ใต้หูห่วงมีอักขระอักษรธรรมเหรียญรุ่นนี้และอีกหลายรุ่น คนทำบล็อกผิดพลาดสลักฉายาคำว่า เขมปัญโย ส่วนฉายาที่ถูกต้องของหลวงปู่คือคมิโย